อ๋อไป
แจ้งบัตรในจอ
บัตร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เจ็ดสิบเก้าพันกีบ
เจ็ดหมื่นเก้า
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเก้าพันกีบ
เจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ด อ๋อเจ็ดหมื่นเก้าอ่านี่หนึ่งแสน อ๋อ เอ่อคันของผม สองจุดเจ็ดแปดตัน นะน้ำหนัก อ่าค่ะ อ่าเงินทอน อ่า อ๋อนี่นี่เขามีรายละเอียดบอกเลย
นะครับชะลอชะลออยู่ไหลทางมาเรื่อย
ใช่ไหมสองจุดเจ็ดแปดตัน อ๋อ อ๋อมีค่าเงินเป็น ดอลลาร์ด้วย